สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เรื่องของเสี่ยบี้ครับ มาฮอดจอดถึงแล้วครับ เสี่ยบี้มาถึงแล้ว เดี๋ยวจะพาป๋าอำนาจออกไปตลาดก่อน ไป แม่โอเค จะออกไปซื้อเครื่องอยู่ตลาดให้คุณแม่ครับ วัดใหม่หนองบัวรี วันนี้ตลาดอยู่ใกล้งานครับ
เอามาจากสองเข่งก็ได้ คันอยากหมู่อยากกินน้ำ เจ้าของก็สิอยากกินน้ำ
กระตำป่นเนาะ
เออ
ตำป่นแจ่วผัก ลวกผัก
กับแบ่งกินกันไป
โอเค จะไปซื้อเครื่องมาให้คุณแม่ครับ
อยากกินน้ำเย็นๆ เลย เปิดหน่อยสิ
โอ้ย
<laughs> ผู้ใดสิเปิดให้บัดนี้
เดี๋ยว เอิ้นก่อน
ไอ้พ่อใหญ่อันนี้มาเปิดได้บ่ พ่อใหญ่อันนี้
พ่อ เอ้ย โอ้ย นี่ได้คนเปิด ยังหาคนเปิดน้ำให้แม่ก่อน หำ หำ เปิดน้ำให้อ้ายเนี่ย ขวดนี่ เปิดฝาเลย เออ เปิด เออ หมุนออก หมุนออก หมุนฝาออก เออ เฮ้ย ใส่ง่ายเว้ย หน้าบ่าวครับ
อากาศดีๆ เนาะมื้อนี้เนาะ
เอา
ขอบคุณมาก เสี่ยบี้ กินไอศกรีมแล้วมันอยากกินน้ำ
แม่นครับ ผมก็อยากกินน้ำ ผมเลยแล่นไปเอาน้ำ ทะเลสาบ ทะเลเสือคุณแม่เอ้ย จะแม่นวงคุณแม่ จะแม่นเปรี้ยงป้างคักเนาะ
สะออนเนาะ อันมื้อนี้ก็เป็นมื้อฝนบ่ตกแล้ว อากาศดีบัดนี้ อากาศพอดี พอดีพี่น้องขา เบิ่งดู เขาจะมาปูสาดปูเสื่อเต็มหน้าเวทีเรา
แต่ว่า
เคยมาเด้ หมู่แม่เคยมาเด้
เอ้า
แต่รุ่นพ่อใหญ่สงกรานต์ ว่าแม่น
วัดเนี่ย
เออ ว่ามันเคยมาสองสามเทื่อแล้วล่ะ คิดว่า
อ๋อ แต่วัด
กับรอบนี้นะ
มื้อนี้มันแคบ แต่ว่าก็เพิ่นคือสิให้นั่งไปฮอดพุ่นอยู่ตัวเนาะ
ไปฮอดพุ่นแล้วคันคนมาหลาย
ครับ
คนเป็นหมื่น
ผมว่าเป็นหมื่นแท้แล้ว
คนหลายอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าอากาศจังซี่คนกับมันบ่แดด หนึ่งยามเว็นกับบ่แดด เขาจะมาปูสาดเต็ม
ครับ
อันนี้มื้อแลงนี่ก็สิอากาศดี ฝนก็บ่มีอากาศสบายสบาย
ครับ ครับ
เฮาเล่นจากนี่แล้วมื้อแลงนี่เฮาก็สิเดินทางต่อมื้ออื่นไปคอนเสิร์ต
แม่น
ขอนแก่น
ผมก็สิได้
บ้านแพงซิตี้
ผมก็สิได้เป็นตัวแทนมอบบานประตูนะ วงกบนะครับ สามบาน
เอามาแต่ไส
เขาบริจาคตัวมาให้ เขาบอกเฮียธนพัฒน์บริจาคบานประตู
จะมาไม้ทางไหน
จากขุขันธ์ครับแม่ โรงเลื่อย โรงเลื่อยขุขันธ์
เพิ่นคือใจดีแท้
บริจาคบานประตูมาสามบานกับวงกบอีกสามวง
อันแม่ป้านี่บ่
แม่น
อัคคีภัยนี่บ่
แม่น
โอ้
เพิ่นบอกว่า
ขอบคุณหลายๆ เด้อ
ถ้าเอาไปแล้วบ่พอให้บอกเพิ่นอีก เพิ่นสิให้อีก
ห่วย ก็บ่พอแล้วเนาะ
สามบาน จักหลังก็บ่ฮู้ล่ะ
สองหลัง
สองหลังก็ให้เพิ่นเฮ็ดก่อน
เออ ที่เสีย
อันนี้คือเบื้องต้น เบื้องต้นเพิ่นมอบสามบานก่อนว่า
ติดต่อทางเสี่ยบี้แม่นบ่
ครับ ติดต่ออ้ายคำมอดครับ
เดี๋ยวสิบอกแม่ป้าอยู่
เฮียมอบ เพิ่นให้ผมกับอ้ายคำมอดมาเป็นตัวแทนมอบ
อันนี้ถือว่าเป็นสะพานบุญอีก
ครับ เนาะ สะพานบุญครับ
เสี่ยบี้เป็นสะพานบุญให้ เพิ่นก็ โอ้ย เป็นผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณมาก
ครับ ขอบคุณเฮียธนพัฒน์นะครับ โรงเลื่อยขุขันธ์
เฮียธนพัฒน์
ครับ
โรงเลื่อยขุขันธ์
ครับผม
ที่ว่ามีน้ำใจ
ครับ
น้ำใจไมตรีมา ครับ ช่วยอัคคี
นี่แหละ คนนี้แหละที่มอบรถให้อ้ายคำมอด
เต้
ครับ
อุ้ย เรารวยคักเนาะ
แม่น
เรารวยแล้ว เพิ่นรวยแล้ว เพิ่น
มีโรงเลื่อย มีโรงเลื่อยสามโรงแม่ มีโรงเลื่อยอยู่ขุขันธ์ มีโรงเลื่อยอยู่วังหิน มีโรงเลื่อยอยู่อำนาจเจริญ
ปาด
สามโรง
จำพ่อเขาเจ้าใจดีละแม่ เขาเจ้ารวยเนาะ เขาเจ้ามีแล้ว คือว่าเขาเจ้ารวยแล้ว เขาเจ้าบ่ได้อีหยัง
บ่ เพิ่นเป็นคนจิตใจบุญสุนทาน
เนาะ
เป็นประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดศรีสะเกษ
ชอบทำบุญเหมือน แม่น เหมือนคุณแม่เนี่ย คุณแม่ก็ชอบทำบุญเหมือนกัน ถ้าเรารวยเราก็ทำไป
ทำทาน ได้มาก็ทำบุญ
ทำไป
ครับ เพิ่นบอกว่าคนบ่มี เพิ่นก็อยากซอย
แม่นแม่นแม่น
เห็นบอสโจโพสต์ว่าแม่ป้าเพิ่นบ่เหลือหยัง เพิ่นก็อยากซอย
แม่ป้าสองเฮียน
ครับ
สองแม่ป้าหลังติดกันนี่ล่ะ
ครับ
ไหม้ ไหม้กับไหม้ใส่กัน โอ้ย
ครับ
เขาเจ้าสิเหลือหยัง
เบื้องต้นเพิ่นเลยบอกว่าบริจาคมาสามบานก่อน ถ้าไม่พอเขียนแบบแล้วต้องใช้กี่บานก็เดี๋ยวบริจาคเพิ่ม เพิ่นว่า
โอเค โอเค
บานประตูหน้าต่างเพิ่นหลาย
ที่มาที่ไปเพิ่นคือชี้ช่องทางแล้ว
ครับ ครับ
เฮากะ โอ้ย เดี๋ยวให้เพิ่นได้ส่ำนี้ก่อน เฮา ครับ จะค่อยว่ากันอีกขั้นตอนที่สอง
ครับ
โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อ ครับ เฮียธนพัฒน์ติ
ครับ เฮียธนพัฒน์โรงเลื่อยขุขันธ์
ขอบคุณคุณแม่ก็ ครับ ขอบคุณเฮียธนพัฒน์โรงเลื่อยขุขันธ์ที่
ครับ ให้เพิ่น
บริจาคผ่านทางเสี่ยบี้มา ครับ เป็นประตูสามบาน
ครับ วงกบด้วย สามวง
วงกบด้วย โอ้ย
ไม้จริงนะ เพิ่นบอกว่าบ้านนั้น
เฮียเด้อ
บ้านนั้นขายบ่ต่ำกว่า 8,000 เพิ่นว่า
เขาเจ้า
วงกบไม้จริงอีก รวมๆ แล้วก็หมื่นกว่าเพิ่นว่า
เขาเจ้ามีแล้วก็มีอีก ขอให้มีแล้วมีอีก รวยแล้วรวยอีกเด้อเฮียเด้อ
ครับผม
เฮียธนพัฒน์ก็ได้ จะแม่นดี
ก็ยินดีกับแม่ป้านำแม่ล่ะ
จ้ะ ยินดี
หลังจากทุกข์โศกเนาะ เพิ่นก็มีแต่
แม่นๆ
ผู้ใจดี
เดี๋ยวนี้สายทานน้ำใจจากพี่จากน้อง
แม่น
แฟนคลับ FC ทั่วโลก
ครับ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮา
หลายๆ หม่องเพิ่นก็มาเรื่อยๆ อยู่ดอก
ครับ
เพิ่นมาเรื่อยๆ เอานั่นเอานี่มาสมทบมาบริจาคซอยให้แม่ป้า
ครับ
มื้ออื่นก็จั่งเจอกันว่าสิประมาณใดคอนเสิร์ตเนาะ
เที่ยงวันฮอด 5 โมงแลงครับคุณแม่
คุณแม่ก็ สั่งอันก๋วยเตี๋ยวให้สุราพจน์
ยกสดบ่
ให้นาพจน์มาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวยกสดมาอยู่หลังฮ้าน
ครับ
ให้เราไปอยู่หลังฮ้านพ่อได้ลูกให้เต้าเฮาได้อยู่ได้กิน
ครับ
ให้เป็นซ้ำมาลงทานนั่นล่ะ
ครับ
เออ ให้เรามาซอยมื้ออื่นประมาณเที่ยงเริ่มแต่เที่ยง
ครับ ครับ มื้ออื่นก็สิมี หมอลำเพชรลำเพลินเนาะ
จ้าจ้าขอบคุณ
มื้ออื่นก็สิมีหมอลำเพชรลำเพลินร่วมกันกับสาวน้อย
ค่ะ
รวมกันกับ
ปะทะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
สาวน้อยลำเพลินโชว์
ค่ะค่ะ
3 วงครับพี่น้องครับ
ค่ะค่ะเอา
ร่วมโชว์
จังเบิ่งกันให้พี่น้องเบิ่งในคลิปเบิ่งในไลฟ์
ครับ ครับ
ว่า เพชรลำเพลินแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้มาซอยสายทานน้ำใจจากพี่น้องอันนู่นนี่นั่น
ครับ ครับ ครับ
เอาติดตามเด้อพี่น้องเด้อทาง Facebook เด้อ
ครับผม ครับ
โอเคค่ะทาง
นี่
YouTube
บรรยากาศหน้างานครับ โอ้ แอดมิน
สวัสดีครับ
วันนี้บัตรฟรีหรือ
ฟรีครับต้องถามผู้ช่วยว่าฟรีใช่ไหมครับ
ค่ะบัตรฟรีค่ะ
โอ
เพราะว่าวัดนี้รู้สึกว่าเอาแต่หมอ้ลำดังๆ
ฟรีตลอดค่ะหมอลำ
ฟรี
ตลอด
ดังๆฟรีทุกรอบ
แล้วจะมีที่อยู่ที่นั่งที่เซา
มี
ไม่มีแน่
ไหม
ค่ะนี่
ไม่มี
เข้าใจคำว่าที่เซาไหม
ไม่มี
บอกคำเดียวว่าวัดแตกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่
ท่านผู้ซอยครับผมถามตรงๆตอบตรงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ซอยเคยติดตามสาวหน่อยครับ
เคยค่ะ
เคยดูคลิปไหมครับ
เคยค่ะ
ดูคลิปการปูเสือไหม เคยดูแบบเขาแย่งปูเสือตามจังหวัดอื่นไหม
อ๋อดูค่ะ
แล้วพอท่านผู้ช่วยมา <laughs> ปูเองท่านผู้ช่วยมีความรู้สึกว่ายังไงครับกลัวอะไรที่สุด
กลัวเสือหาย
<laughs>
นี่แหละจะเป็นยังไงเหตุผลเขานั่งเฝ้า
เต็มร้อย นี่เลย
หนูจะ หนูต้องเดี๋ยวต้องมานั่งเฝ้าเปลี่ยนผู้ซอยมานั่งอันนี้ก็
ท่านผู้ช่วยรู้สึกสมน้ำหน้าตัวเองไหม
จองไว้
<laughs> หัวแต่ผู้เอง
เนี่ยมาอีกแล้วนั่นมาอีกแล้วนั่นเบิ้งเนี่ยบัดเนี่ย
น่าเห็นบ่น่ะ แต่ส่วนมากผู้ช่วยหรือผู้ใหญ่บ้านมาปูไม่ค่อยได้มาดูครับปูให้พี่น้อง
ไม่ได้ ใช่ค่ะ
ตัวเองติดงานหน่นไปหาเบิ่งอำนวยความสะดวก
นั่นเนี่ย คุณครูก็จะมาปลูกได้ไหมได้ไหมข้างหน้า
ขนาดผู้ซอยยังมาปูพี่น้องนับภาษาหยัง
แล้วคืนนี้ถ้าแฟนคลับ FC นั่งยาวไปถึงนู่นได้ไหมเนี่ย
ยาวค่ะน่าจะยาวเ
เต็มแน่นอนคุณบอก
เอาเก็บแล้วใช่ไหมเก็
ต็มค่ะนี่ก็เต็มค่ะ
ไม่
บทุกอย่าง
ไม่ได้เก็บตรงนี้จะโดมนี้ยังไม่ได้เก็บค่ะต้องรอเจ้าหน้าที่เข้ามาเก็บ
อ๋อเก็บแต่สาดเสื่อและเก้าอี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพิ่นบอกไปแล้วได้เซบีเพิ่นบอกว่านั่นนี่ วัดแตกแน่นอนเต็มนะเต็มแน่นอน
วัดแตก
เต็มเพราะเมื่อกี้ไปตลาดมาตลาดเขาบอกว่าโอ้พ่อค้าแม่ค้าหายหมดเลย
ครับ ไปไหน
หายไปไหนมานี่
มานี่
ครับผมอันลูกบ้านเด้อครับผู้สมบูรณ์ผู้ซอยกับอยู่นี่เด้อ
ครับ
<laughs> เพิ่นมาปูสาด เอาขอบคุณท่านผู้ช่วยด้วยครับเด้อบอลหยอกโน่หัวมวลครับเนาะ
ผู้ใดสิใส่เบียกใส่งานเพิ่นบ่อยู่บ้านนะครับผู้ช่วย
เพราะผู้ช่วยก็สวยด้วยแหละเนาะ
เอาคลิปนี้ฝากไว้สำหรับสักก่อนพี่น้องครับพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับมีคลิปดีๆครับนี่เลยครับคลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผมโอเคครับสวัสดีครับ